สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับขวัญกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะขวัญจะมาพูดถึงของ ห้า อย่างนะคะ จะเป็นเครื่องสำอาง ห้า อย่างที่ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็ไม่ปลื้มนะคะ แต่ต้องขอมีคำเตือนเล็กๆไว้ก่อนเลยนะคะว่าของที่ขวัญใช้แล้วไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเหมือนขวัญนะคะ อันนี้นะคะเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของขวัญนะคะ เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ นี่คือขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าแค่ความคิดเห็นของขวัญเท่านั้นนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ cathy doll นะคะ Real Brow โฟร์ ดี Tattoo Tint นะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือตั้งใจมาว่าอยากจะได้คิ้วที่มีความแบบว่าเป็นเส้นธรรมชาติมีความแฉกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาใช้สรุปว่าเวลาเขียนไปนะคะเดี๋ยวขวัญจะเขียนให้ดู ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหม มันแบบ ติดบ้างไม่ติดบ้างอะ คือมันเป็นสามแง่งแบบนี้นะคะ แต่พอเวลาเขียนน่ะ คือสีมันไม่ได้ออกแบบทุกแง่งอะค่ะ คือแบบติดบ้างไม่ติดบ้างแบบเนี้ย แล้วพอเวลามาเขียนที่คิ้วเนี่ย ขวัญรู้สึกว่ามันเขียนไม่ค่อยติดเท่าไหร่อะค่ะ อาจจะเป็นว่าขวัญผิวเข้มแล้วก็สีมันเข้มไม่พอด้วยหรือเปล่า อันนี้ขวัญไม่แน่ใจแต่ว่าเวลาเขียนที่คิ้วอะมัน มันไม่ค่อยติด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่ามัน เขียนยากใช้เวลาในการเขียนนานกว่าการใช้แปรงเขียนแบบธรรมดาอีกนะคะ ก็เลย ไม่ชอบตัวนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับคิ้วอีกเช่นเคยค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Kate นะคะ Designing Eyebrow นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือได้มานานมากๆแล้ว คือแบบได้มาเกินประมาณ สี่ห้า ปีแล้วอะแต่ก็ยังใช้ไม่หมด คือก็ยังเหลืออยู่เท่านี้นะคะ สีที่ขวัญมีจะเป็นสีเบอร์ อี เอ็กซ์ สี่ นะคะ คือตัวนี้ขวัญเห็นหลายๆคนเขาชอบกันเยอะ แต่สำหรับขวัญเนี่ย ขวัญไม่ชอบ ขวัญรู้สึกว่าสีมันอ่อน คือสีของมันเนี่ยแทบจะกลืนไปกับผิวขวัญเลยนะคะ ด้วยความที่สีมัน อ่อนมากๆ คือสองสีอ่อนเนี่ย คือไม่สามารถใช้กับคิ้วขวัญได้เลย อันนี้ก็เอามาคัดเบ้าอะไรแทนนะ ส่วนสีเข้มเนี่ยก็เขียนได้ที่คิ้วขวัญ แต่ให้สีที่ ที่อ่อนอ่อนเกินไปนะคะ ขวัญก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตัวนี้นะคะ แต่ว่าที่ขวัญเห็นที่เขาชอบกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีผิวค่อนข้างขาวนิดนึงนะคะ เขาก็จะชอบใช้ตัวนี้กัน แต่ว่าขวัญเนี่ยเขียนแล้วเนี่ยไม่เห็นสีเลยนะคะ ก็เลยไม่ชอบตัวนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ Maybelline นะคะ Hyper Ink Liquid Liner นะคะ ก็ด้านในจะเป็นหัวแปรงแบบฟองน้ำอะแบบเนี้ย คือหัวแปรงมันยาวแล้วก็ control ได้ยากนะคะ แล้วปลายหัวแปรงเนี่ยมันคือมันไม่แหลมอะค่ะ เวลาเราต้องการ cat eye ที่ wing wing เนี่ย มันก็เลยจะทำได้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ คือต้องใช้แบบว่าอายไลเนอร์ที่เป็น liquid เนี่ย แบบเป็นปลายพู่กันเนี่ยมาเขียนเพื่อที่จะให้อายไลเนอร์ของเราเนี่ย wing คือมันต้องใช้หลายขั้นตอนอะคือมันไม่สามารถ ใช้ตัวเดียวแล้วจบทำให้อายไลเนอร์ที่ wing สวย cat eye ได้เลยคือ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่สำคัญเนี่ยหัวแปรงเนี่ยควบคุมยากแล้วก็ยาวจนเกินไปนะคะ ไม่ชอบตัวนี้นะคะ ถ้า ใครที่ไม่ได้ต้องการการเขียนอายไลเนอร์ที่ต้อง wing หาง ต้องการแค่เขียนแค่สุดแบบ สุดหางตาอะไรเงี้ยก็โอเคนะคะ ก็คือ พอใช้ได้แล้วก็ล้างออกง่ายด้วยนะคะสำหรับอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นมาสคาร่าที่ขวัญเคยรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคือตัวนี้ค่ะ Mistine นะคะ ชื่อรุ่นว่า Open Up นะคะ Peacock Mascara ก็คือมาสคาร่านกยุงนั่นเองที่หลายคนเนี่ยเขาชอบกันเริ่มกันแต่ว่าสำหรับขวัญแล้วเนี่ย ปัดแล้วไม่ขึ้นขนตาไม่ขึ้น ปัดแล้วขนตาฟี่ลงมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยเนื้อ formula ของมันเนี่ยมันไม่ได้กันน้ำด้วยก็เลยทำให้มันไม่สามารถที่จะพยุงขนตาขวัญเนี่ยให้งอนเด้งได้นะคะ หัวแปรงของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ปัดยากด้วย อ๋อหัวแปรงเป็นแบบนี้นะให้ดูอีกรอบหนึ่ง หัวแปรงแบบนี้เนี่ยขวัญปัดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ คือถนัดการใช้หัวแปรงที่เป็นแบบซี่หวีๆไปแล้ว แล้วพอจะมาใช้แบบนี้รู้สึกว่าปัดยากไปเลยนะคะทำให้ไม่ชอบมาสคาร่าตัวนี้นะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะที่ขวัญจะพูดถึงในวันนี้นะคะนี่คือตัวนี้ค่ะ elf นะคะ All Over Color Stick ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี Pink Lemonade นะคะ เบอร์ สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ อันนี้เนี่ยขวัญได้มาฟรีนะคะ คือทางเว็บ Sita Cafe เขาส่งมาให้ขวัญนะ แล้วคือขวัญไม่เข้าใจจุดประสงค์ของมัน คือมันเป็นอะไรหรอ เป็นไฮไลท์ เป็น blush on หรือว่า เป็นอะไร คือไม่รู้ว่าเขาใช้เพื่ออะไร คือกลิ่นมันจะแบบมีความแอลกอฮอล์หนักมากนะคะ เดี๋ยวขวัญจะปาดให้ดูสี ตรงไหนดีตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ สีเขาก็จะมีความ ชมพูนะคะ แล้วก็จะมีความวาว ซึ่งวาวแบบวาวมากอะ่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม คือถ้าจะเป็น blush on เนี่ยก็คือสีวาวจนเกินไปนะคะ คือไม่สามารถทาได้ทั้งพวงแก้ม อาจจะทาในช่วงไฮไลท์ แต่ถ้าเป็นไฮไลท์เนี่ยก็เป็นไฮไลท์ที่สีออกชมพูจนเกินไป ขวัญก็เลยไม่รู้ว่า ตกลงเนี่ย product ของเขาเนี่ยเป็นไฮไลท์เป็น blush on เป็นเป็นอะไรไม่ทราบนะคะมันเป็นอะไรก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะเหมือนแบบว่าทำหน้าที่ในปัดแก้มก็ไม่ work ทำหน้าที่ในส่วนของไฮไลท์ก็ไม่ work มีความงงๆกับผลิตภัณฑ์นะคะก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะสำหรับครีม blush ตัวนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า อย่างนะคะที่ขวัญไม่ชอบในส่วนของเครื่องสำอางนะคะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของขวัญนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้แล้วชอบก็ได้นะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าสำหรับขวัญเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ปลื้มนะคะก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆช่วยในการตัดสินใจซื้อของที่แบบว่าหลายคนอาจจะอยากได้เหมือนขวัญแล้วก็ไปลองเล่นดูก่อนถ้าสมมติว่าชอบก็ซื้อถ้ารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเหมือนที่ขวัญพูดเลยเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อมาจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์นะคะเราต้องสวยอย่างมีสตินะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากติดตามขวัญนะคะก็สามารถ follow IG ขวัญได้นะคะแล้วก็สามารถไปกดไลค์แฟนเพจขวัญได้เช่นเดิมเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ